เด็จเจ้าพระยาค่ะ
ครับมาใน
ใน
ธีมนะครับ
อ่านะคะ
ที่เรียกว่าบ้านเด็ดหนีห่าวนะ นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นการเตรียมพร้อมนะครับเรื่องของ ผู้นำเชียร์อย่าลืมนะครับวันนี้มีเรื่องการแข่งขันอยู่สองเรื่องนะครับก็คือกองเชียร์นะครับ
แล้วก็ผู้นำเชียร์
และก็ผู้นำเชียร์นะครับกฎกติกาเราบอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ยังไงก็ขอความอนุเคราะห์นะคะท่านช่างภาพด้วยนะคะเล็งมุมกรรมการดีๆค่ะอย่าได้บังนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกรรมการจะมองไม่เห็นสำหรับผู้นำเชียร์ค่ะ
นะครับ ครับผม ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสังเกตดูนะครับว่าธงเขียวจะถูกยกขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะก็ถือถือว่าแต่ละโรงเรียนทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่า
เอาละครับ
เราดูแล้วชื่นชมเลยค่ะแบบโอ้ทำได้ยังไงนี่
ทำได้ยังไงนะครับน้องๆเป็นน้องๆจากโรงเรียนสาธิตนะครับเป็นโรงเรียนระดับมัธยมนะครับที่ผู้ที่แข่งขันในครั้งนี้ก็มีด้วยกันหกโรงเรียนนะครับในการแข่งขันกองเชียร์แล้วก็ผู้นำเชียร์ในครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ส่วนปิดท้ายวันนี้เราจะมีจาก การแสดงจากกองเชียร์นะครับของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับเราเจ้าภาพค่ะไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะคะแต่ว่าเป็นการโชว์นะคะสำหรับกองเชียร์และผู้นำเชียร์ค่ะ
ไม่ได้ลงแข่งขันนะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็รอเวลานะครับ
ค่ะก็
รอความพร้อมจากบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับซึ่งตอนนี้นะครับเขาก็กำลังเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้ายกันอยู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับการแข่งขันเชียร์อย่างที่บอกค่ะต้องอาศัยความพร้อมเพรียงนะคะรวมถึงการฝึกฝนแล้วก็เข้าใจกันในทีมด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ทีมใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ครับ ถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับระหว่างที่เรารอความพร้อมของ ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับหลังจากการแข่งขันเชียร์นะครับจบสิ้นลงแล้วนะครับก็จะเป็น พิธีนะครับ
ปิดการ
ประธานเนี่ยจะปิดการแข่งขันนะครับ นะครับจะมีการกล่าวรายงานและกล่าวปิดนะครับตอนนี้ธงเขียวเพิ่มมาแล้วนะครับเพราะนั้นขอทุกท่านพบกับโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ
ค่ะธงเขียวขึ้นมาแล้วค่ะ ข้ามาเพื่อเป็นราชันแห่งสาธิตสัมพันธ์เกม
รีบพร้อม โรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา อีเออร์ซันแค่เฉอเอ้า ภาษาจีนวันนี้ขอเสนอคำว่าเมเหลินผี แปลว่า นางฟ้า ไม่ใช่ นางสาวไทย ไม่ใช่ นางเงือก ไม่ใช่ ถูกแล้ว
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาด้วยนะคะ
สวยงามมากครับ มาแล้วคราวนี้จบจริงนะครับ
ค่ะเมื่อกี้เห็นผ้าสีแดงนะคะนึกว่าเป็นธงแดงนะคะเลยนึกว่าจบแล้ว
เราเห็นผ้าสีแดงถูกโยนออกมานะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็ผ่านไปนะครับ จากโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ